สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์นะคะ แล้วก็ทุกๆเรื่องราว ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆ ให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ อยากจะเชิญชวนทุกคนสมัคร Membership นะคะ ทางช่องได้เปิด Membership แล้ว ห้าสิบ บาท ขั้นต่ำ ห้าสิบ บาท ก็จะได้ stream สด แล้วก็ได้พูดคุยนะคะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน แล้วก็เล่นเกมกันนะคะ ทำนายแล้วก็เล่นเกมเนาะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเข้ามานะคะ เป็นหนึ่งเดียวกันและกันเป็นเพื่อนกันตรงนี้นะคะ แล้วก็ topic ของเราวันนี้ ส่อง energy เขาเหมือนเดิมนะคะ เราส่องเขาตลอดเลยทีเดียวนะคะ กับลึกๆในหัวใจนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่นะคะ ลึกๆในหัวใจเลยนะ เอาไปจนถึงขั้วหัวใจเลยนะคะ เลยทีเดียวนะคะ กับสามน้องคริสต์มาสน่ารักมากเลย ต้อนรับคริสต์มาสนะคะ ในช่วง winter แบบนี้นะคะ Winter Tarot นะคะ ต้องเปลี่ยนต้องเพิ่มช่องเป็น Winter Tarot แล้วหรือเปล่านะคะ topic ของเราค่ะแล้วก็สามน้องนะคะ ทำสมาธิ ทำสมาธิให้นิ่งนะคะ <laughs> เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูสีที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเรานะคะ บ่ายแดดเปรี้ยงๆแบบนี้นะคะ เราก็มาส่อง energy เขาเหมือนเดิมนะคะ ว่าลึกๆในหัวใจเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่นะคะ ลึกๆในหัวใจนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูขั้วหัวใจเขานะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเนาะนะคะ เราก็จะส่องเขาทุกอนูเลยทีเดียวนะคะ บนความรู้สึกบนร่างกายนะคะ เราจะส่องหมดเลยนะคะ ในหัวใจเนาะ บนร่างกายเราจะไม่ส่องสิ เราจะไปส่องข้างในนะคะ ข้างในหัวใจเขานะ เดี๋ยวเรามาดูสิ ห้าถ้วย โอ้โห เขาเสียใจเหลือเกินนะคะ ก็เสียใจกับสิ่งที่กระทำลงไปกับคุณนั่นแหละค่ะ การเจ็บปวดร้องไห้นะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าร้องไห้เศร้าเสียใจนะคะ ไม่พึงพอใจในตัวตนของเขามากๆเลยนะคะ กระทำผิดนะคะ เขากระทำผิดกับคุณนะ สำนึกผิดกับสิ่งที่ ที่ทำลงไปแล้วนะคะ เจ็ดถ้วยเขาต้องส่องต้อง อ่า ส่องคุณแน่นอน ถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขานะคะ การส่องการมองการจินตนาการเขาคิดถึงคุณนะคะ เจ็ดถ้วยความฝันเขาอาจจะฝันถึงคุณ จินตนาการถึงคุณนะคะ คิดเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาไปอย่างมากมาย การมโนนะคะ ภาพต่างๆนะคะ เรื่องราวทั้งเก่าทั้งอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ ว่าจะเป็นไปยังไงนะนะคะ จะทำยังไงดีนะนะคะ หนทาง ว่าจะเข้ามาปรับความเข้าใจแล้วก็พูดคุยกับคุณนั่นเอง สองถ้วย Two of Cups มันหมายถึงอารมณ์ของการปรับความเข้าใจ พูดคุยกัน แลกเปลี่ยนความรู้สึกแล้วก็ความสัมพันธ์กัน อยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นไปในทางที่ดีนะคะ Two of Cups เขามีความคิดถึงคุณมากๆเลย หรือคุณอาจจะคิดว่าตัวตนของคุณตอนนี้อยู่บนพื้นฐานของ Twin Flame ก็ได้นะคะ คุณกับเขามีความแตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของอะไรก็ตามเนาะ อายุทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา คุณอาจจะรู้สึกว่าเป็น heart to heart conversation ก็ได้ ความรู้สึกที่แปลกๆนะคะ เวลาที่ได้เจอกับคนนี้แล้วมันมีความรู้สึกของ มัน เหมือนกับตอบคำถามภายในใจของตัวเองไม่ได้ว่ารู้สึกอะไรยังไง The World นะคะ กับ Judgment ออกมานะคะ เขา คิดว่า คุณคือคนที่ใช่ของเขานะคะ คือคนที่ใช่ คือคนที่อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ไปอีกหนึ่งสเต็ปนะคะ เหมือนกับว่าคุณกับเขามีเคมีที่เข้ากัน มีอะไรที่ลงตัวที่เหมือนกันที่คล้ายๆกัน แต่มีความแตกต่าง ไม่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของอะไรก็ตามนะคะ อย่างที่บอกทางไกลอายุที่แตกต่างกันมากนะคะ ต่างแดนต่างภาษาต่าง culture กัน เพราะฉะนั้น The World Judgment เขาอยากที่จะพูดคุยกับคุณเหลือเกิน Judgment เป็นการเปิดเผยนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา ความรู้สึกทั้งสองฝ่ายว่าเราจะเป็นไปได้อย่างไร เราจะเดินต่อในความสัมพันธ์กันได้ไหมนะคะ หรือว่าเราจะต้องจบแบบเพื่อนแบบเป็นอะไรที่แบบโอเคดีนะคะ ทั้งสองฝ่าย หรือว่าจะเดินหน้าต่อในเรื่องความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นในใจลึกๆของเขาที่เขารู้สึกกับคุณนะคะ เขาอยากที่จะ ให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเดินหน้าต่อไปทางที่ดี อยากที่จะเข้ามาปรับความเข้าใจแล้วก็พูดคุยกับคุณ เปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณได้รู้ว่าเขารู้สึกยังไง ว่าเขาอยากที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์กับคุณนะ การเข้ามาได้พบเจอแล้วก็คุยกับคุณนั่นเอง ได้พบเจอกัน ได้เห็นหน้ากัน ได้ปรับความเข้าใจ ได้มองหน้า ได้สบตา ได้เห็นความรู้สึก แล้วก็สัมผัสกันตอนที่พูดคุยกันนะคะ มันจะเห็น มันจะเห็นใบหน้า มันจะเห็นสีหน้า มันจะเห็นปฏิกิริยาของอีกฝ่ายหนึ่งได้อย่างเข้าใจว่า เอ๊ะ คุณเฟกนะคะ คุณโกหก หรือว่าคุณแบบแกล้ง หรือว่าฟอร์มอะไรกันแน่หรือเปล่า เพราะฉะนั้น เขาอยากที่จะให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นไปทางที่ดี พัฒนาความสัมพันธ์ Two of Cups ก็เหมือนกับว่าคุณกับเขาสามารถพัฒนาต่อในเรื่องความสัมพันธ์ได้ เขาคิดว่าคุณกับเขาเนี่ยสามารถเดินหน้าต่อได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไร มันก็รู้สึกว่าลงตัวแล้วก็เข้ากัน และเขาคิดถึงคุณมากนะคะ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าเขาอยากเปลี่ยนแปลงสถานะระหว่างคุณกับเขาด้วย การกำเนิดเกิดใหม่ The World นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ การประกาศให้โลกรู้นะคะ ถ้าเขา ถ้าคุณกับเขาได้เหมือนกับได้พัฒนาความสัมพันธ์ คือได้คุยกันแล้วได้ไปกันต่อไปต่อ เขาอยากที่จะประกาศให้โลกรู้เหลือเกินนะคะ ว่าคุณกับเขาเป็นรักแท้ซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ สามถ้วย เอ้ยไม่ใช่ <laughs> สองถ้วยนะคะ The World แล้วก็ Judgment การประกาศก้องให้โลกรู้ว่าคุณคือรักแท้ของเขา คือคนที่ใช่ของเขา ประกาศให้โลกรู้ว่าเราคบกันนะคะ เราเป็นแฟนกันแล้ว เรา คอมมิตเมนต์กันแล้ว เราลงสถานะกันแล้วว่าเราจะเป็นของกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นการเปิดเผยความจริงนะคะ ที่อยากให้คุณรู้และลึกๆในหัวใจเขารู้สึกกับคุณเป็นความผูกพันนะคะ ความผูกพันกันเป็นคู่รักเลยทีเดียว Two of Cups เป็นคู่รักเลย คู่รักที่สามารถเดินหน้าต่อในเรื่องความสัมพันธ์ได้เป็นรักแท้ซึ่งกันและกันได้นั่นเองนะคะ คนกองที่หนึ่ง พลังงานไพ่ดีจังเลยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับ การติดตาม รับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ กับ topic ของเราลึกๆในหัวใจเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเรานะคะ ลึกๆในหัวใจเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ บ่ายแก่ๆแบบนี้เราก็มาส่อง energy เขานะคะ ส่องตลอด <laughs> นะคะ ส่องทุกวันนะคะ วันละครั้งสองครั้งนะคะ ก็เป็นอะไรที่มีความสุขนะคะ เรามาดูซิ ไม่ต้องคิดมากนะคะ ทำอะไรให้มัน ฟังไว้เป็นอะไรดีๆนะคะ เพลิดเพลินนะคะ The Hangman นะคะ ก็ลึกๆตอนนี้ก็หัวใจเขาอาจจะกลับอยู่ก็ได้นะคะ กลับหัวอยู่นะคะ ห้อยต่องแต่งอยู่นะคะ The Hangman เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันทิ้งระยะห่างกันออกไป การนิ่งการรอคอย The Sun ไพ่สวยงามมากๆจริงๆนะคะ นิ่งมากๆเหลือเกิน ทิ้งระยะห่างกันออกไป นิ่งเพื่อเริ่มต้นใหม่ การรอคอยเพื่อเริ่มต้นใหม่ The Sun นะคะ Passion ของธาตุไฟนะคะ หกดาบ เขา ห้าไม้เท้า ขออีกหนึ่งใบค่ะ สามเหรียญ ไม่ใช่สิ หกเหรียญนะคะ ระระหว่างคุณกับเขามันมีปัญหากันนะคะ ห้าไม้เท้ามีมีการทะเลาะกัน การทะเลาะกันเกิดขึ้น ความไม่เข้าใจ อุปสรรคด้วยนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันนะคะ ทำให้รู้สึกว่าต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างถอยออกไป หรือว่าคุณอาจจะจบจากเขามาแล้วก็ได้ ตัดจบออกจากเขาแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นลึกๆในหัวใจของเขาเลย เขารู้สึกกับคุณยังไง ตอนนี้ค่ะ เขารู้สึกว่าอยากที่จะเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ เขาไม่อยากที่จะทิ้งคุณไปเลยนะคะ หกดาบ เขาไม่อยากที่จะสูญเสีย เขายังไม่อยากจะทิ้งคุณไป เขาอยากที่จะ พาคุณเข้าสู่ เหมือนกับว่าอยากที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณนะคะ ยังคงแบบว่ายังตัดคุณไม่ขาดเลย อยากที่จะเข้ามาพูดคุยกับคุณด้วย พูดคุยปรึกษาหารือ support นะคะ เป็นผู้ให้กับคุณ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ได้ให้กับคุณก็ได้ ยังไงเขาก็ยังรู้สึกคิดถึงคุณ แล้วก็ยังตัดคุณไม่ขาดนะตอนนี้ ถึงแม้ภายในใจของตัวเองจะรู้สึกว่า คิดแล้วก็ตีกับตัวเองเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมความรู้สึกถึงทำไปณวันนั้นเป็นยังไง ทำไมต้องทำให้คุณแบบนี้ ทำไมทำให้แสดงออกหรือว่าพูดกับคุณแบบนั้นนะคะ ทำไมไม่ทำอีกแบบนึงหรือว่าอะไรก็ตาม หกเหรียญเขาอยากที่จะเข้ามาพูดคุยมา มาเป็นผู้ให้ผู้ support หรือว่าการดูแลซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าเขายังไม่ได้ยังไม่ได้จบไปทันที ยังไม่ได้ตัด ไปทันทีนะคะ ความรู้สึกมันยังคงรู้สึกว่า มีความหวังที่จะได้เริ่มต้นหรือว่าทำอะไรสิ่งใหม่ๆนะคะ เหมือนกับว่าตอนนี้นิ่งแล้วก็คิดว่าจะทำอะไรดีนะที่ได้เริ่มต้น ใหม่กับคุณการกำเนิดเกิดใหม่เรื่องของความสัมพันธ์การเดินหน้าต่อ รู้สึกว่ายังอยากที่จะมีความหวังที่จะเดินหน้าต่อนะคะ ยังที่ไม่อยากที่จะทิ้งคุณ ยังอยากที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณแม้ยามยังไงก็ตาม แล้วก็ห้าไม้เท้าเนี่ย การที่ทะเลาะกันแล้วไม่เข้าใจกันเนี่ย มันทำให้รู้สึกว่า อยากที่จะเข้ามาพูดคุยปรับความเข้าใจหรือว่าปรึกษาหารือนะคะ ระหว่างคุณกับเขานั่นเอง เขารู้สึกอยากที่จะ เหมือนกับ อืม มันเป็นความรู้สึกของการแบบว่ายังไม่สามารถที่จะตัดจากคุณได้เลยนะคะ แล้วก็อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณแหละนะคะ ตัวตนของคุณเป็นธาตุน้ำ The High Priestess คุณเป็นธาตุน้ำ คุณเป็นราชินีถ้วย คุณผู้ชายก็สลับตัวตนเนาะนะคะ ธาตุน้ำคุณเป็น หญิงสาวที่น่ารัก นะคะ สวยมีเสน่ห์น่ารัก แล้วก็เป็นคนอ่อนหวาน อ่อนโยน แล้วก็อ่อนไหว แต่อีกในหนึ่งก็เป็นคนที่แบบว่าทรงเสน่ห์เลอค่ามากๆ คือ The High Priestess เป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับ แล้วก็น่าค้นหามากๆ มีเวทมนต์นะคะ เหมือนกับคนที่แบบลึกลับซับซ้อน ไม่สามารถที่จะคาดเดาความรู้สึกหรือว่าอะไรของคุณได้เลยนะคะ เหมือนกับว่า เหมือนกับว่าเขามีความ กังวล มีความคิดมาก เขาไม่รู้ว่าคุณจะ เขาไม่รู้ว่าคุณรู้สึกยังไง เขาไม่รู้ว่าคุณจะคิดยังไง เขาไม่รู้ว่าคุณจะ โอเคหรือไม่โอเค เหมือนกับเขาคิดมาก เขากังวล เขาคิดไปเองอะไรแบบนั้นนะคะ เขาไม่รู้ว่าคุณ ให้ใจเขาหรือเปล่า หรือว่ามีใจอะไรให้เขาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนกับว่าตอนนี้เขายังอยากที่จะเข้ามาหาคุณมากๆ อยากเข้ามา support และดูแลคุณ ตอนนี้คุณลึกลับน่าค้นหามากๆ เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถเข้าถึงความรู้สึกของคุณได้เลย นะคะ แม้แต่น้อย แล้วก็อยากทำให้คุณได้รู้สึกว่าเขายังคงรอคอยอย่างกับคุณอย่างมีความหวังมากๆ เพื่อที่จะเข้ามาดูแลและ support คุณนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวขออีกสักหนึ่งใบ เหมือนกับว่ามันเป็น จริงๆอะค่ะ อัศวินดาบนะคะ เขาอยากเข้ามาพูดคุยกับคุณมากๆเลย การติดต่อสื่อสารพูดคุยกันอัศวินดาบนะคะ อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว คุณอาจจะได้รับ message จากเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้ เพราะว่าคนคนนี้อาจจะเป็นธาตุลมหรือคุณธาตุน้ำ หรือว่าสลับตัวตนนะคะ ธาตุลมมันจะเกิดเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวเวลาที่คุณยุ่ง หรือว่าคุณไม่ได้คิดถึงเขาเวลาที่คุณแบบ ไม่ได้แคร์อะไรเลย คุณอาจจะได้รับ message จากเขานะคะ การพูดคุยกันอย่างกระทันหัน การพบเจอกันอย่างกระทันหันนะคะ หรือว่าการ ได้เข้ามาปรับความเข้าใจกัน คุยกันตรงๆ ซึ่งหน้า คุยกันตรงๆ แบบมีเหตุผล แบบมีความเป็นผู้ใหญ่ นะคะ ว่าเรื่องราวจะเป็นไปอย่างไร เขาอยากเป็นแบบนั้นเหลือเกิน เพราะว่าความรู้สึกของเขา ลึกๆเขา เขายังที่ยังอยากที่จะไปต่อในเรื่องราวของความสัมพันธ์กับคุณมากๆนะคะ แล้วก็รอคอยอย่างมีโอกาสอย่างมีความหวังมากๆเลยนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่ๆสิ่งใหม่ๆด้วยกัน อยากที่จะเข้ามา support พูดคุยดูแลกับคุณมาเป็นผู้ให้กับคุณ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะยังไม่ได้ให้คุณนะคะ ยังไม่เคยได้ให้อะไร ยังไม่เคยได้ support อะไร หรือว่ามีปัญหามีการถกเถียงกันตลอด เพราะฉะนั้นเขายังไม่ได้อยากสูญเสีย ยังไม่ได้อยากทิ้งคุณไปเลยนะคะ หกหกดาบนะคะ เป็นอุปสรรค อยากที่จะฝ่าฟันอุปสรรคกับคุณแม้ต้องเถียงกันต้องทะเลาะกันยังไงก็อยากที่จะรอคอยการเข้ามาหาคุณพูดคุยกัน พูดคุยกันนั่นเองนะคะ ยังชื่นชอบ ยังอยากไปต่อเรื่องความสัมพันธ์ แล้วก็ยังคิดถึงคุณ อยู่นั่นเองนะคะ คนกองที่สองก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย ฟังมาเป็นพลังงาน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเรานะคะ ลึกๆในหัวใจเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ร้อนๆแบบนี้เรามาส่อง energy เขาดีกว่านะคะ <laughs> ส่องให้ทะลุทะลวงไปเลยนะคะ เรามาดูซิ ลึกๆในหัวใจเขา รู้สึกกับคุณยังไงกันแน่ หนึ่งดาบ การติดต่อสื่อสารการพูดคุยการเข้ามาเคลียร์แล้วก็ชัดเจนนะคะ อยากที่จะชนะหัวใจของคุณหรือเปล่านะ แน่นอนอยากที่จะชนะหัวใจของคุณ เพราะว่าตัวตนของคุณเป็น Queen of Pentacles นะคะ ธาตุดิน คุณสวยและมีเสน่ห์มาก คุณผู้ชายสลับตัวตนนะ คุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างค่ะ หน้าที่การงานแล้วก็การเงิน เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยในตัวตนของตัวเอง support แล้วก็ดูแลตัวเองได้ ดื้อเงียบเหมือนกัน ชอบความเรียบหรูสบายๆแล้วก็ชิลๆนะคะ รักธรรมชาติ รักทะเล รักอะไรที่มันเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ คุณเป็นไลฟ์สไตล์ที่เรียบหรูแล้วก็ดูดีมีเสน่ห์มากๆค่ะ เขาอยากเข้ามาชนะหัวใจของคุณ เพราะคุณก็นิ่งมาก คุณเป็นสาว เป็นสาวสงบสาวมั่นสาวแบบ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองมองความสัมพันธ์แบบจริงจังนะคะ แล้วก็ จริงจังแล้วก็ซีเรียสตลอดไม่ได้มองหาความสัมพันธ์แบบเล่นๆนะคะ แล้วก็รักเดียวใจเดียวด้วยนะคะ ชอบอาจจะชอบได้นะคะ แต่รักใครก็รักยากแล้วก็รักเดียวใจเดียวก็เทให้หมดเลยนะคะ อัศวินเหรียญค่ะ เขารู้สึกกับคุณเหมือนเดิมทุกอย่างเลย เขาต้องการที่จะรักษาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ให้ยังคงอยู่ เขาไม่อยากสูญเสียคุณไป อัศวินเหรียญอาจจะดูนิ่งๆเฉยๆ แต่มีความมั่นคงมากๆ อุ้ย อืม ตัวตนของเขาเป็น King of Pentacles เช่นกัน ธาตุดิน อาจจะดินกับดินนะคะ เขาก็มีพร้อมทุกอย่างเหมือนกันนะคะ คุณกับเขามี energy พลังงานที่คล้ายๆกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรักธรรมชาติเหมือนกัน การมีความสัมพันธ์ มองความสัมพันธ์แบบจริงจังเหมือนกันนะคะ แบบ มองความสัมพันธ์ในพื้นฐานของความเป็นจริงนะคะ ดื้อเงียบเหมือนกันนะคะ ดูเป็นคนที่ชิลๆแล้วก็สบายๆทั้งคู่ เป็น energy คล้ายๆกันทั้งคู่นะคะ แล้วก็เขายังคง เขาเป็นผู้นำอาจจะเป็นระดับผู้นำระดับ ซี อี โอ ที่มีคุณวุฒิและวัยวุฒิที่สูงกว่าสูงกันกับคุณก็ได้นะคะ สูง สูงกว่าคุณก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่แบบสามารถ support ดูแลคุณได้ทุกอย่าง ถึงแม้คุณจะมั่งมีมั่งคั่งในตัวตนของตัวเองอยู่แล้ว หรือถ้าเขาไม่ได้เป็นระดับผู้นำขนาดนั้น เขาก็สามารถที่จะ support แล้วก็หาให้คุณได้นะคะ พร้อมดูแลพร้อมปฏิบัติไม่ให้คุณต้องลำบากนะคะ แล้วก็รักเดียวใจเดียวเหมือนกัน แต่มองความสัมพันธ์แบบอยู่ในบนพื้นฐานความเป็นจริงเหมือนกัน นิ่งๆเงียบๆช้าๆเหมือนมีอะไรเกิดขึ้น แต่ก็มีความมั่นคงเหมือนกันนะคะ เขาต้องการที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ เขาชื่นชอบตัวตนคุณมากๆค่ะ นะคะ แล้วเขาก็อยากที่จะเข้ามาชัดเจนชนะหัวใจของคุณเช่นกัน เหมือนกับว่านิ่งๆเงียบๆค่อยเป็นค่อยไป step by step ค่อยๆเข้าหาคุณ หรือว่าความรู้สึกนั้นมันเก็บไว้ในใจ บางทีมันก็ไม่ได้กล้าที่จะแบบว่าแสดงออกมาแบบ รวดเร็วหรือว่ารุนแรงให้คุณได้รู้สึกว่ากลัว หรือว่ารู้สึกว่าเอ๊ะ เป็นใคร เอ๊ะ อะไรยังไงนะคะ เหมือนกับว่าเขาก็แบบ มีความเป็น ผู้นำเนาะ มีความคิดเป็นผู้ใหญ่เนาะ เพราะฉะนั้นความเป็นผู้ชายกับความเป็นผู้หญิงมันจะคิดอะไรที่มุมมองที่ต่างกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น อัศวินเหรียญ นิ่งๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่รักเดียวรักหมดใจเลยทีเดียวนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปช้าๆ แต่มีความมั่นคงมากๆ หนึ่งดาบการเข้ามาชัดเจนพูดคุยเคลียร์อยากชนะหัวใจของคุณมากๆค่ะ แล้วก็ เจ็ดไม้เท้าต้องการที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ ยังไม่อยากสูญเสียคุณไปอย่างแน่นอน ยังไม่อยากปล่อยให้คุณไปไหน ยังไม่อยากได้พังความสัมพันธ์นี้ คุณยังอยู่อยู่ในหัวใจเขา ตลอดเวลาเสมอ แล้วก็ทุกวันเลยนะคะ จะทำยังไงดี จะเข้าหาคุณยังไงดีนะ ค่อยเป็นค่อยไป จะได้หัวใจคุณมาครอบครอง จะต้องนิ่งๆ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อะไรแบบนี้ บางทีเขาก็รู้สึกว่ากลัวที่คุณจะแบบ เอ่อ คิดกับเขาไม่ดี กลัวถ้าเข้ารวดเร็วเกินไปหรือว่าอะไรเกินไป มันจะรู้สึกว่า ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึก กลัวหรือว่าไม่แน่ใจนะคะ เหมือนกับว่า ด้วยความที่ว่าสไตล์ของเขาเป็นอย่างนี้ด้วยนะคะ ธาตุดิน นะคะ นิ่งๆเงียบๆ แล้วก็มีความเฉลียวฉลาดในตัวตนของตัวเอง ในความคิดของตัวเองนะคะ มีความดื้อเงียบนิ่งเงียบคล้ายๆกันระหว่างคุณกับเขามี energy พลังงานที่เหมือนกัน แต่มีความต่างกันหรือเขาอาจคนนี้อาจจะอยู่ไกลคุณก็ได้ เพราะฉะนั้น topic ของเราวันนี้ค่ะ ลึกๆในหัวใจเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาชื่นชอบคุณมาก แล้วก็อยากที่จะ ชนะหัวใจของคุณนะคะ อยากเข้ามาเคลียร์แล้วก็ชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบนะคะ จริงๆมันก็เคลียร์แล้วนะ แต่เหมือนกับว่าแถม Six of Cups คิดถึงคุณนะคะ คิดถึงคุณแล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าเขาต้องการที่จะชนะหัวใจของคุณ และก็ Six of Cups เป็นคนในอดีตชาติของคุณด้วยคนคนนี้ หรือคุณคนนี้คุณกับเขาเคยรู้จักกันตั้งแต่สมัยเด็กๆมาก่อน เขารู้สึกว่าคุณกับเขาคือคนที่ใช่ซึ่งกันและกัน เป็นคนในอดีตชาติ รู้สึกว่าอยู่ใกล้กับคุณแล้วอบอุ่น แล้วก็มีความสุขมากๆ นั่นคือทำไมเขาถึงอยากที่จะชนะหัวใจของคุณหนึ่งดาบ การชนะหัวใจ การใช้เวลากับคุณ take time ค่อยเป็นค่อยไปในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ นิ่งๆ ช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป step by step รู้สึกว่าอยากปกป้อง อยากดูแล และอยาก take care ไม่อยากสูญเสียคุณไป เพราะรู้สึกว่ามันมีความอบอุ่นมั่นคง แล้วก็ มันมีความปลอดภัย มันรู้สึกว่ามีความสุขอะค่ะ มันชิลๆธรรมชาติธรรมชาติมันมีความสุขมากๆ เพราะว่าด้วยความที่ว่าตัวตนของคุณเป็นคนที่จิตใจดี จิตใจเย็นนะคะ อยู่ด้วยแล้วมันมีความสุข มีความมั่นคงแปลกๆ ทำให้เขารู้สึกว่าเป็นคนในอดีตชาติ หรือเป็นคนที่เขา คุ้นเคยมานานแสนนาน เหมือนมีความปลอดภัย แล้วก็มีความสุข แล้วก็อบอุ่นมากๆ Six of Cups พลังงานสวยจังเลยทุกคนนะคะ พลังงานดีมากๆเลยคนกองที่สามก็ประมาณนี้ค่ะ ลึกๆในหัวใจ เขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่นะคะ ก็ประมาณนี้ฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็อะไรดีๆตอนบ่ายวันนี้นะคะ เรามาส่องพลังงานเขาเดี๋ยวเรามาส่องเขาใหม่นะคะ ในวันต่อไปนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปก่อนนะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ